พูดเยอะเนาะเออถ้าคนอื่นชอบว่าพูดมากแต่เราแค่พูดเยอะเฉย
ทำไมต้องดัดเสียงด้วยมันพูดดีๆไม่ได้
ๆนี่เราไม่ได้ดัดเสียงเลยนะเราพูดปกติแบบนี้เลย
จริงอ่ะ
ถ้าเราดัดเสียงมันจะเป็นแบบนี้
<laughs>
แต่อันนี้เราพูดปกติ ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
โทรหาใครฮัลโหลอะ
ฮัลโหลฮัลโหล เขาโหลใครวะโหลหนูหรือโหลพี่
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
โทรหาใครครับ
อ้าว
พิซซ่าค่ะอยากกินพิซซ่า ใช่เบอร์พิซซ่าไหมคะ
อ้าว ก็ไปร้านนี่ครับนี่เล่นเกมอยู่ครับ
เออ
เล่นไปกินไปก็ได้ค่ะที่บ้านไม่ว่า
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะเจอคนจริงจังว่ะฟองหิวยังไงครับผมรับสถานการณ์ยังไงครับ
เราต้องรับด้วยเหรอพี่พี่บอกว่าหนูห้ามด่าเขาไง
เออ เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ เอ้ย 99% ของเกมนี้เป็นคนดีไง เป็นคนดีก็ได้
ดีจ้า
พูดหวานๆพูดเพราะๆเขาอาจจะคุยดีด้วยก็ได้เหมือนคนเมื่อกี้
เราเล่นไม่เก่งนะ ทำไมหนูไม่ได้ยินที่เขาพูดแล้วอ่ะ
เขาไม่พูดไง
อ้าวแต่ไม่เขาพูด
คุยกับใครใครจะ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
คุยกับ คุยกับใครครับจะไปรู้เหรอครับ
อ้าว
เออ
เออคือคุยกับคนที่คุยอะค่ะใครคุยก็คุยกับคนนั้นนะคะ
คุยกับคนที่คุยใครคุยคือคุยกับคนนั้น
ใช่ ใครคุยก็คุยกับคนนั้นค่ะ
เอาว่ะตานี้จะก่อยไหม
เธอถ้าเธอเจอ VSS เธอบอกด้วยนะ
เจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
ดูเอาดิ
เอา <laughs> ดูเอา
เออเราขอโทษแล้วกัน
<laughs>
เบอร์สามชื่ออะไรอะเอ็มเกาะแหลมเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ป่ะ
เอา เอาอีกแล้วเหรอ
ใครวะ
โอ๊ย
ใช่นั่นแหละ
ตรงไหน
ใครยิงอ่ะ
มันมีคนอยู่บนเขาพี่ตีหนึ่ง
ที่หนึ่งตรงไหน
เหรอ
บนเขาบนเขาบนเขาที่อะไรนะสอง240
โอ้ยดีกูไม่ตาย
240
240นะ
อยู่ตรงบ้านอ่ะอยู่ตรงบ้านหลังใหญ่ๆ240
แป๊บนึง เฮ้ยมันมีสไนด้วย
ระวังตัวด้วยนะคะเบอร์สาม เมื่อกี้มันยิงหัวแตกเลยอ่ะหมวกสามด้วยเมื่อกี้
แสดงว่ามันเก่งอะดิ
ไม่เรากากเอง มันไม่ได้เก่งหรอก
<laughs>
คือเราเพิ่งหัดเล่นได้ไม่กี่วันเองนะ แต่ที่เราแรงเยอะเพราะว่าเราเป็นภาระเราเล่นสายภาระ
คุยเยอะด้วยเราอ่ะ
ใช่ใช่ที่บ้านก็บอกอยู่เหมือนกันว่าชอบพูดมาก แต่ถ้าเราไม่พูดเราจะกดดันแล้วเราจะตดอะดิ
กวนตีนด้วย
มันมีที่รั้วนะที่รั้วที่บ้านที่รั้ว สองคน
เออ
เอ้าแตกหมดแล้ว
หนูมาเร็ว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 
ไม่มายิงกูมั้งวะ
เฮ้ยข้างบนแตกข้างบนแตกข้างบนแตกหนึ่งค่ะข้างบนแตกหนึ่ง
มันเยอะว่ะ
มันแตกเลยมันแตก
บอกน้องเฮอหน่อยน้องพี่ไม่มียา
น้องเฮ
อยู่ส่วน
อเบอร์สี่ไม่มียานะคะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันขึ้นไปแล้วนะคะ
โอ้ยแม่งโหดว่ะ
เอ้ามันซ้ำเลยเหรอ
ยิง มันยิงเรายิงก่อนด้วยแม่งยิงแม่นชิบหาย
ใช่ใช่ใช่ยิงแม่นมากอุ้ย
ชุบได้ชุบได้ตรงนี้ชุบได้
พี่ทำไมหนูหลบแล้วมันยิงหนูได้อ่ะ
มันยิงหน้าต่างไม่มียาหนูมียา
ไม่หนูไม่ได้อยู่หน้าต่างมันยิงตรงกำแพงดิ
เฮ้ย
เนี่ยหนูโดนตรงนี้เลย
ตรงไหนวะ
อยู่บนบ้าน
ยิงได้เหรอ
น้องเธอระวังด้วยนะ เมื่อกี้พี่โดนยิงอย่างตรงนี้เลย
อ๋อมันอยู่ข้างหลัง
แม่งโหดด้วยนะ
มันอยู่ข้างหลัง จิบหายแล้วน้องเฮอน้องเฮอเหลือคนเดียวเลยน้องเฮอน้องเฮอกูบอกไปละ ไปละ ไปเลยบอกน้องเฮอเอาแชมป์เลย
ยิงเพื่อนเราไม่โดนหรอกเพื่อนเราขึ้นรถ
น้องเฮอเอาแชมป์เลยน้องเฮอเบอร์สามไม่ต้องเป็นห่วงนะเบอร์สี่ที่เราพามาเขาเป็นแชมป์ระดับประเทศนะ
ทำไมเราขี้คุยอ่ะไม่ใช่ขี้โม้นะขี้คุย
ดู skill การขับรถเขาดิ เขาเก่งมากเลย
ระดับประเทศขับรถพลิก
ขับรถดีกว่าเราเยอะอะเราขับรถตกเหวมาแล้วอ่ะเผื่อเธอไม่รู้ เกมนี้เขาวัดกันที่ระดับการยิงเขาไม่วัดกันที่การขับรถ
นี่นี่ มีใบขับขี่ยังเนี่ย
ยังเลยเราเพิ่ง14 เอง
เราถามเขาไม่ได้ถามเธอ
งั้นเราขอโทษแล้วกัน เธอว่าเราพูดมากไหม
เบอร์หนึ่งเหรอคนที่พูดเนี่ย
ใช่ใช่เราเบอร์หนึ่ง
พูดเยอะไม่ได้พูดมาก
พูดเยอะเนาะเออถ้าคนอื่นชอบว่าพูดมากแต่เราแค่พูดเยอะเฉย
ทำไมต้องตัดเสียงด้วยไม่พูดดีๆไม่ได้
ๆนี่เราไม่ได้ดัดเสียงเลยนะ
จริงอ่ะ
เราพูดปกติแบบนี้เลย ถ้าเราดัดเสียงมันจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เราพูดปกติ เธอกินข้าวยังอ่ะเบอร์สาม
กินแล้วกินนิดนึง
เฮ้ยเราก็กินตั้งแต่เด็กจนโตเลยเบอร์สามทำอะไรอยู่อ่ะ
กินข้าวกับน้ำปลา นั่งซักผ้าอยู่
เบอร์สามเดี๋ยวจบเกมนี้ว่างปะ
ไม่ว่างแต่มีนัดต่อยไม่เอา
ไม่นะใครจะนัดต่อยเธอเห็นเราเป็นนักเลงเหรอ พ่อเราเป็นแค่พ่อค้าขายไก่เองนะ
ไม่ได้ถาม
เราอยากบอกเฉยๆแหละเราชอบอธิบาย
เหรอ ขอโทษนะที่คุณกวนตีนอะ
เราอธิบายเก่งอ่ะเราอธิบายได้เป็นเรียงความเลยนะ
พอเถอะ พอ เถอะ
เบอร์สามรู้จักเราไหมรู้จักเราไหม
มีตัว รู้
รู้จักเราป่ะ
รู้
รู้จักเราด้วยเหรอเราเป็นใครอ่ะ เราเป็นใครอ่ะคือเราหาทางกลับบ้านไม่เจออ่ะตอนเนี้ยเรานั่งอยู่ป้ายรถเมล์เล่นเกมอยู่อ่ะ
โอ้ย
เจอแบบนี้ตายทุกคน
ไม่ถามคนที่เขาเล่นเหรอปวดหัวป่ะ
คือคนที่เขาเล่นด้วยเบอร์สี่อ่ะเขาเป็นน้องเราเองเขาชินแล้ว
เหรอ
ใช่เขาชินมากเบอร์สองเขาก็ชินแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเราเอง
เหรอ
ใช่เบอร์สามก็ต้องชินนะเพราะว่าเดี๋ยวเบอร์สามก็มาเป็นเพื่อนเราเดี๋ยวเราก็รู้จักกันแล้ว
เพราะเรา คิด ใครบอก
ก็เราบอกก็เราอยากเป็นเพื่อนด้วย เราเป็นเพื่อนด้วยไม่ได้เหรอ
เรานี่เป็นคนคบง่ายนะ
ใช่เราเป็นคนคบง่ายแม่บอกว่าคบไม่เลือก
กวนตีนจริงๆอะ
เราไม่ได้กวนตีนเราชอบอธิบายเราขยายความ ตอนเด็กๆเราได้เกรดสี่เรียงความนะรู้เปล่า แต่เราตกวิชาอื่นหมดเลยแหละ
อายุเท่าไหร่ละ
อย่าถามเรื่องอายุดีกว่า เดี๋ยวเธอจะหาว่าเราเป็นเด็กปีนเกลียว
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเป็นเด็ก
เราอายุ20
เอาดีๆจริงๆห้ามหลอกอ่ะ
20 ไม่หลอกเราโกหกเลย
นี่ใครจะคุยด้วย
โอ้เออเออเออเราอายุ26แหละ
เอาดี
เราอายุ26จริงๆอันนี้เราไม่ได้โกหกแล้วเราไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะเราอายุ26 จริง
ๆแล้ว สองคนที่เล่นอยู่
ๆเธอไม่รู้จักเราเหรอไหนบอกรู้จักเราถ้ารู้จักเราก็ต้องรู้อายุเราดิ
รู้ไงแต่ ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งตัวจริงตัวปลอมเหรอ
ตายมึงตาย
คือเราอยากบอกว่า เราตัวปลอมนะเราไม่ใช่ตัวจริง ว่าแต่เราเป็นใครอ่ะเธอรู้เหรอ
อะไร ทำไมจะไม่รู้อ่ะ
เราเป็นใครอ่ะ
ใช่น้องใช่น้อง ใช่น้อง ที่เป็นนักร้องว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาใจเฉย
ใครวะยังไม่รู้เลย
น้องคนนี้เป็นนักร้องให้เราร้องเพราะเดี๋ยวเราจะร้องให้เธอฟังพูดแล้วเราอยากร้องเพลงขึ้นมาเลยเธอ
เก่งว่ะ
โอ้
น้องคนเนี้ย
ยยะ
กวนตีนเฉย
เราไม่ได้กวนตีน
เชิญเรามาด้วยนะ ไปก่อน
ไปก่อน
ว่างไปหาอะไรทำเลยนะเป็นห่วง
เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
มาอย่างห้าวมาอย่างห้าว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มาอย่างห้าวเจอฟองหิวเข้าไป มาแบบเหมือนคนจะหาเรื่องอะเจอฟองหิวเข้าไปปวดหัวแทนนะ
หนูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรือเขาคุยกับหนูไม่รู้เรื่องอ่ะพี่
เป็นพี่พี่บีบคอตายไปแล้ว หากคุณดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากพี่ก้อง Attempt Z ด้วยนะครับ ลงคลิปวันเว้นวันนะจ๊ะ
<laughs>